สวัสดีค่ะ ขออนุญาตนะคะ แจ้งรายชื่อท่านที่ร่วมทำบุญนิดนึงนะคะ ก็ ที่ทำโรงทานน้ำปานะนะคะสวดมนต์บูชาพระธาตุนะคะ เอฟ ซี หลิงออมเจ้างังงังและก็พี่น้องทุกท่านนะคะ ในวันที่สิบสี่นะคะ คุณสุภาพรนะคะ คุณกู๊ดจากธนาคารกสิกร คุณวัฒนันท์เปี่ยมวันวรานะคะ คุณโสภิตา คุณนรินทร์พัฒถิระเลิศสิริกุลนะคะ คุณเทียมจันทร์ลีลิธรรมนะคะ คุณวีรพัฒน์ชูสังไพศาลนะคะ คุณวรันพรสกุลสิงห์นะคะ ร้านหมิงค้าผ้าวรารีบัวคำ คุณวรันพักเกียรติอมรเวชนะคะ คุณกุลพัฒน์นะคะ คุณอัมพาพร คุณกฤษณาบุตรดี คุณกฤษชรี นะคะ คุณชยานิน คุณจันเพ็ญเด็กชายหลุยเบญจมะ เบญจมะโนนะคะ แล้วก็พร้อมเจ้าหงหงังพร้อมกับครอบครัวนะคะ จำนวนยอดเงินทั้งสิ้นอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท โดยแยกขึ้นไปทำถวายผ้าไตรวันครบสัตวาน ที่สวดครบรอบหนึ่งร้อยวันของหลวงพ่อกรมอริ อภิลาโสจำนวน หนึ่งพัน บาทนะคะ ก็จะเหลือยอดเงินจะอยู่ที่ สอง เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด แปดนะคะ ก็คือยอดเงินอยู่ที่ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาท ซึ่งก็จะได้ไปทำบุญในวันนั้นนะคะ ซึ่งแต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพี่กฤษณาบุดีนะคะ ที่เพื่อนแบบสมทบ ทำอะไรอะโรงทานใช่ปะจะมีเช็คช็อกโกแลต ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตนะคะ ปรุงสำเร็จของเห็ดลิ้นจือนะคะ ของบริษัทอะไรกาโน่ช็อกโกแลตนะคะสองกล่องนะคะ แล้วก็จะมีกาแฟกาแฟกาโน่ three in one นะคะ อันนี้ก็สองกล่องเหมือนกันนะคะ รวมเป็นสี่กล่อง แล้วก็อีกหนึ่งกล่องก็จะมีกาโน่ Black Coffee ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณกาแฟกาแฟ <laughs> สำหรับเอ่อขอบพระคุณขอบพระคุณคุณพี่กฤษณามากๆเลยถ้า แวะมาสกลนครก็เอิ้นหาได้เด้อเมื่อเมืองสกลเฮาเออก็ในช่วงวัน วันที่ผ่านมาก็เอ่อขอให้ทุกท่าน หลายๆท่านนะคะ หลายๆท่านก็ เอ่อ ได้ แชททักไลน์ส่วนตัวเนาะแล้วก็ได้เข้ามาพูดคุยแล้วก็หลายๆท่านก็แนะนำให้ไปบางท่านยังไม่ออกจากศีลแปดเลยนะคะอนุโมทนาสาธุด้วยเด้อบางท่านก็เอ่อปิดแล้วท่านก็ยังโอนเงินมาทำบุญซึ่งเราบอกแล้วว่าเรารับจำนวนจำกัดไม่ไม่ไม่ขอเงินเยอะๆนะคะเพราะว่ามันก็ต้องจำกัดการการถ้ายิ่งเม็ดเงินมันใหญ่มันจะทำยากเพราะว่ามันต้องทำไปตามงบประมาณอ่าแล้วก็นะคะ เอ่อขอเอ่อประชาสัมพันธ์ให้นิดนึงพวกรับราชการมันมากกว่าเข้าว่าประชาสัมพันธ์เนาะที่จริงต้องใช้คำว่า แจ้งข่าวโฆษณาให้นิดนึงนะคะแพ แพแพวังอิงฟ้านะคะที่ทองผาภูมิกาญจนบุรีของคุณกฤษณาบุตรดีนะคะ ถ้าท่านจะไปล่องแพนะคะติดต่อที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เจ็ด สามนะคะสี่ห้าเจ็ดสามแพอิง แพอิงผาแพวังอิงผานะคะแพวังอิงผาซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณทาง ผู้บริหารแหละก็คือคุณกฤษณาบุตรดีนะคะก็มีหลายเนี่ยมีหอดแหนมเนืองแหนมเนืองนี่ไปจากไสเนาะไปจากเมืองอุดรมั้งเหรอแหนมเนืองอุดรขึ้นชื่อนะคะ ก็ อ่าถ้ายังไงก็แวะไปอุดหนุนกันได้จำจำจำชื่อไว้นะคะแพวังอิงผาอ่าแพวังอิงผาก็คนในช่องก็ไปอุดหนุนกันก็แจ้งบอกว่าเออมาจากช่องเผื่อได้ส่วนลดเนาะดูแลกันดีๆนะคะดูแลกันดีๆช่วยกันทำมาหากินเนาะช่องเราอ่านะคะก็ทั้งหมดทั้งสิ้นก็ขออนุโมทนาสาธุท่านไม่ว่าท่านที่จะไปปฏิบัติอยู่บ้าน หรือว่าท่านที่แนะนำให้ไปทำอะไรหลายๆอย่างถ้าเราแนะนำได้ไม่ไม่มีไปแก้โน่นแก้นี่นะคะก็คือแบบให้ย้อนกลับไปที่ท่านเพราะว่าลักษณะเราจะแนะนำไปอย่างนี้เพราะว่าถ้าเห็นอย่างเงี้ยก็ หมายว่าถ้าเราเห็นถ้าเราสามารถจับได้ว่า เบาขึ้นตำรวจเนาะถ้าเราสามสามารถเห็นเราสื่อสารได้เราก็จะบอกจริงๆมันไม่ใช่อะไรมากมายอยู่ในโลกด้วยกันก็อย่าไปเบียดเบียนนะคะอย่าไปเบียดเบียนกันลองรักษาใจเราให้มีความสุขแล้ววันหนึ่งเราจะรู้เองว่าจริงๆนะมันคืออะไรจริงๆสิ่งที่เราขัดข้องหรือติดขัดเต็มไปด้วยอุปสรรคเราอาจจะเคยทำมาทั้งนั้นฉะนั้นสิ่งที่จะแก้สำหรับ ผีนะทุกอย่างที่ไม่ใช่คนน่ะค่อยจะใช้คำว่าผีสำหรับผีอ่ะเขาเขาไม่เอาเงินนะเขาไม่เอาสังฆทานคุณบางทีแบบพวกนี้เอาการที่แบบเราขอโทษเราอ่อนเรายอมเราขอคารวะเราด้วยความจริงใจเลย บางครั้งคำขอโทษดีกว่าการโยนเงินให้หรือว่าการแบบให้เป็นสินไหมอื่นๆนะคะคำขอโทษอาจคำขอโทษที่ออกมาจากใจรู้สึกผิดจริงๆอาจจะแก้ไขหรือว่าคลี่คลายทุกอย่างให้ได้ดีขึ้นหลายคนนะคะ แล้วหลายท่านที่ไปกินไปเที่ยวเราก็ขอแนะนำให้ให้ระมัดระวังสักนิดนึงเพราะว่ามันมันมันอาจจะด้วย อาหารการกินหรือว่าบุคคลที่เข้ามาก็ขอให้ท่านได้ตรวจได้เช็คเพราะว่าเงินมันหายากเนาะนักต้มนักตุนกันหลายเออพากันระมัดระวังพากันระมัดระวังในการใส่ชีวิตเนาะอันนี้ก็จะเป็นคลิปแนะนำต่างๆเป็นคลิปร่วมทำบุญส่วนท่านที่ไม่มีรายชื่อหรือว่าท่านขาดตก รบกวนแจ้งเข้ามาให้หน่อยรบกวนแจ้งเข้ามาให้ให้หน่อยนะคะอัน วันนี้ก็จะต้องขออนุญาตอ่าแล้วก็ขอขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่ที่ร่วมทำบุญที่ร่วมทำบุญแหละในวันนี้ที่ร่วมทำบุญทุกๆท่านเลยเดี๋ยวก็ถ้าหาก ไปโน่นไปเจอกันก็ไปสวดมนต์ถึงเช้าด้วยกันนะคะเพราะว่าย่านปีใหม่บ่ได้สวดนะนี่ก็ขออนุญาตนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ